เออแม่นอยู่ตั้งแต่ทีเนี้ยยังมั่งลองไปบ้างล่ะ คือเก่า เฮ้ยเฮ้ย มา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 เลี้ยวมา
มาเลยมาเลยพี่บน
เลี้ยวมาเลี้ยวมาคอปเตอร์แม่
เราจะ ผมมาเลยเร็วเร็วรุดบ่ เฮ้ย
ไอ้
มันเข้าเลี้ยวบ่มาว่ะ
ไอ้บ่เลี้ยว
เฮ้ยเฮ้ยเอาเอาขึ้นเอาขึ้นทั้งนี้ ลงไม่ลงไม่ลงไม่
ขึ้นสูงสูงสูงไว้สูงสูงไว้
เออ ลงมาช่วย โอ้ยมันเอาเตะไหลนี่ เออมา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 
เล่นใน
เห็นว่าเอาลงเอาลงเอาค่อยๆลงมานี่
ยังฝ่ายังฝ่า
เฮ้ย เฮ้ยคอปเตอร์
วิทยุบ่
โอ้ยแบตเบิดแบตวิทยุเบิด
ปิดเปิดไหมไป
ไอ้ แบตวิทยุเบิด
เฮ้ยพี่บอลยังไงบ้าน
เฝ้าเสียบเฝ้าเสียบเฝ้าเสียบวิทยุเลย มาบ่เนี่ยๆวันวันมันมาขวาเลยนี่ นี่มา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 ทางมาเลยวันนี้เดียว อันนี้ก่อนไงวะ เอาก่อนนั้นเสีย
ที่ยังว่าเล่นวิทยุบ่เมืองวะ
เอาเอา
เร็วเร็วเร็วด่วนด่วนข้ามันอยู่นี่ เร็ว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 
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใครมันหันหน้ามาอยู่นี่
เอา
ไปฮะอะไรล่ะ
ไหนวะ
หันหน้ามาอยู่
ตอนนี้ป่ะ
เออเออนี่มัน
ซ้ายซ้ายคอปเตอร์ซ้าย
มันหัวหน้าไอ้ผลบ้านพี่วัด
ซ้ายซ้าย
มันมาคุ้มเลยวะเวียนหัวหน้าอันไปคุ้มไปคุ้ม
ซ้ายซ้าย
คุ้ม
คอปเตอร์ซ้ายมา เออตรงแล้วตรงแล้วหน้าตรงแล้ว
บ่บ่มาแล้วแบตเบิดแบตเบิดมาแล้ว
มันแมนมอพี่บอลคุ้มนะ
บ่มาแล้ว
เอาแบนหมด
บ่จริง บ่จริงเลย
เดี๋ยวนะ
มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย
เดี๋ยวนะ เออเห็นอยู่เห็นอยู่ เรียบร้อยครับ
สวัสดีครับ ตอนนี้มาตามหาร่มบินตกนะครับ มากับครูบนนะครับ พ่นพ่นทางฟังพ่นนะ ลงทางไหนวะ ตอนนี้หาทางไปยังไม่ได้นะครับ นี่นี่ นี่หู้ไป โอ้ยลงเหว ลงขางอ่ะ แม่นไต่ไต่ลงข้างอ่ะ นี่นะครับ มาร่มบินเอา ร่มบินหายนะครับ ร่มบินหายนะครับตั้งแต่เมื่อคืนนะครับ เออมามากับอาจารย์นะมาตามหาร่มนะครับ เสียดายครับเสียดาย เสียดายครับเสียดายเซอร์โบครับ เออ ตอนนี้ตอนนี้กำลัง กำลังหาจุดพิกัดอยู่นะครับแต่ว่าเจอเก้าอี้แล้วนะครับที่ถ่ายมา เดี๋ยวเราต้องเดินไปอีกนิดนึงนะครับ <laughs> นี่ผู้นำทางนะพูดดูเข็มทิศนะครับ น้ำพัดอาจจะขึ้นมาได้นอนก็บ่หลับ เนี่ย นอนมาหลับเลยครับลมบินเสียไปเลยครับนอนมาหลับเลย นี่หัวหน้าหัวหน้า มียังไง
เอา เอาไม่เอา
เฮ้ยเจอแล้วนะครับเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเดี๋ยวนะสับก็ให้ดูครับติดตามหามาเป็นปีนะ เป็นปีเป็นเดือนนะครับเอ้ยนี่นี่นี่ ตายล่ะ อยู่นี่เอง
โอ้ยบ่สูงหรอกเว้ย
เออนี่
นี่ครับตามจนเจอ
เจอนะครับ
เรามี
เอฟ ซี เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี
นำทาง
โอ้ข่าวของแพงนิดเดียวมาดูเขาก็พิกัดเท่ามันก็ตรงอยู่เด้ นี่ครับ ข้างเลย ไม่น่าละแสงมันบ่เห็นเนาะยามคืนเนาะมันพ้นกำแพงมา
จะดึงแห้งเหรอ
ใช่ละกล้องข่อย นี่นะครับ
ค่อยๆปลดนะก็ถึงลงมาลุ่มก็ได้ ถ้าถ้าไปกระชากผานสิขาด นู่นครับ ฟ้าขาว
นักบินเป็นไรไหม นักบินขาหอยอ่อนโตนเลยสงสัยสิรับยาวครับ
ไม่เอาผ้าอยู่บ่ โอ้ยมันเสีย โอ้ ขามมานิดเดียว ขามมาหาเมตร หาโยกำแพงมันเคลื่อนเห็นแล้วเนาะ งานครับ
แม่เสือกหลายยังว่านี่ล่ะ
เออเอามาสวะสวะให้มันมา
ไปวนไปเอา พี วี ซี มานี่เอาเส้น พี วี ซี เส้นหนึ่งมานี่เส้นหน่อยครับ
นี่ที่แท่งแท่งไป
แม่นแท่งผาแท่งผาขึ้นเทิงอะ
แท่งแท่งสูผาลงไปมัน บ่ หลังไหนล่ะบ้านหลังไหน บ่
ใส่เลย เนี่ยผมก็เอากัน สัวไปอีกครับ
ก็อยู่เสียกคนน่ะ
เขาไปอีกเดี๋ยวปะ เอาเกี่ยวเอาสายลมมาเลยครับนั่นละเกี่ยวเอามองโคตรมาเลยครับ เอาไม้ค้ำได้บ่ล่ะเอาไม้ไผ่ค้ำล่างอ่ะ ยิ้มเสือ
แก่
โอ้ย แผลนี่บ่เป็นหยังนี่ผมแผลเก่าแตกเลย ปลาเมซอนครับ ได้แท้แน่นอน อีกอีกเฮ้ยนั่นแหละครับ ดึงมาเลยครับ ดึงมาเลยบอกบอกขาดดอกเอ้ย ครับผมหักมาเลยปลดเอา นั่นแหละครับยุ่มๆแล้วครับเออยุ่มๆว่าให้ให้สายมันพันอย่างอื่นครับ ยุ่มๆดึงขึ้นมาเลยดึงชุดสาย โอเค โอ้ยมาแล้วลูกชาย <laughs> เอ้ย หลังจากที่ตามหานะครับ สุดยอดขอบคุณมากนะครับ นี่พี่พี่ขึ้นให้นะครับ คุณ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 น้าคุณน้า อ่า นี่นะครับ ตอนนี้เราเก็บมาเรียบร้อยนะครับ นี่ขอบคุณมากนะครับ ที่ช่วยหานะครับ เออพี่บอลพี่บอลพี่บอลโอเคครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ
ครับผม
ผู้ใดพามา